บ้านใครมีพัดลมนะครับผมแล้วพัดลมปุ่มจมเป็นเพราะว่าเราใช้มือวิเศษเนี่ยเปิดปิดมันค่อนข้างบ่อยนะครับบางครั้งเนี่ยมือวิเศษของเราเนี่ยอาจจะหนักเกินไปนะครับทำให้ปุ่มเนี่ยมันจมเดี๋ยวมาดูวิธีการแก้ไขกันครับ ก็นี่นะครับพัดลมปุ่มมันค้างแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมารื้อกันนะครับก็พัดลมที่เป็นตั้งพื้นแบบนี้นะครับเจ้าตัวปุ่มของเขาก็อยู่ตรงพื้นนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรื้อจากด้านใต้นะครับก็เดี๋ยวเราพลิก โอเคครับตัวฐานเนี่ยก็จะถูกยึดอยู่ด้วยน็อตเนี่ยก็คือน็อตที่เป็นตัวรองตรงนี้นะครับนี่ตัวรองตรงนี้1 2 3 4แล้วก็ตรงนี้อีก2ตัวนะครับก็เดี๋ยวเราจะถอดตรงนี้ออกมาให้หมดนะครับเพื่อมาดูกัน พัดลมตัวนี้นานมากครับนี่ตั้งแต่ห้างยังเป็นคาฟูเลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองถอดกัน โอเคครับถอดฐานออกมา ที่สังเกตนะครับก็คือตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนตัวล็อกระหว่างตัวฐาน กับตัวโครงตรงนี้นะครับก็จะมีล็อกตรงนี้ตรงด้านข้างนะครับตรงนี้ แล้วก็น่าจะเป็นด้านซ้ายด้วยนะครับตรงก้นไม่น่ามีแล้วนะก็เดี๋ยวเรามางัดตรงนี้ออกกันก็จะเป็นตัวคลิกล็อกแบบพลาสติกนะครับนี่ก็สามารถที่จะกดนะครับแล้วก็ดึงออกไปได้ก็ถ้าเกิดใครพัดลมเก่าๆก็อาจจะต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันอาจจะแตกหรือหักได้นะครับเราแยกฐานออกจากตัวล็อกได้แล้วเราก็ยังมีฐานอีกชั้นหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ต้องมารื้อต่อนะครับนี่ก็เอาน็อตออกครับ โอเคเราเอาออกได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องรื้อเจ้าตัวนี้นี่ปุ่มมันอยู่ตรงนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็คือที่ล็อกมันนะครับเดี๋ยวผมดูก่อนว่าจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ก็ได้นะครับลองดันขึ้นไปดูครับ โอเคเท่าที่ดูเนี่ยเหมือนทุกปุ่มเนี่ยยังใช้งานได้นะครับก็คือกดตรงนี้เนี่ยก็คือเป็นปุ่ม0นะครับมันก็ยังใช้งานได้อยู่ปุ่ม1ปุ่ม2ปุ่ม3ก็ยังใช้ได้นะครับเวลากด0ก็ยังได้อยู่นะครับแต่สิ่งที่มันไม่แน่นเนี่ยก็คือเวลาเรากดเนี่ย ปึ้ง <laughs> ไอ้เจ้าตัว กรอบพลาสติกเนี่ยมันเด้งหลุดออกมาซื้อมาแล้วนะครับผมก็เลยรื้อเจ้าตัวนี้ออกมาเลยนะครับก็จะมีน็อตยึดไอ้เจ้าตัวแผงนี้2ตัวนะครับก็ลองดูว่า มันเป็นไงบ้างก็คือเนี่ยอย่างที่บอกปุ่มเนี่ยมันไม่แน่นนะครับก็คือ ระหว่างจุดจอยยึดตรงนี้กับเจ้าตัวพลาสติกเนี่ยมันหลวมแล้วนะครับส่วนปุ่มอื่นเนี่ย ก็ยังแน่นอยู่นะครับดึงไม่ออกนะครับแต่ว่ามีปุ่มตรงนี้อย่างเดียวที่ มัน หลุดเด้งออกมานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับมันหลุดเด้งออกมา วิธีแก้นะครับผมก็คือเราอาจจะหยอดกาวเข้าไปนะครับผมหรือ แต่ถ้าเกิดหยอดกาวเนี่ยรอบหน้า maintenance เนี่ยจะลำบากนะครับผมไปก็หาอะไรยัดให้มันแน่นขึ้นนะครับตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราไปลองหาอะไรมายัดให้มันแน่นขึ้นดูสักนิดหนึ่งนะครับปุ่มจะได้ไม่หลุดมาครับก็โอเคละผมยัดเป็นเศษกระดาษเล็กๆเนี่ยเข้าไปตรงร่องของตรงนี้นะครับตอนนี้อ่ะมันก็ไม่เด้งหลุดเหมือนเดิมแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกลับกันครับก็ประกอบเจ้าตัวสวิตช์เข้าไปก่อนนะครับตำแหน่งให้ถูกครับแล้วก็มีน็อตยึดนะครับระหว่างสวิตช์กับฐานเนี่ยอยู่2ตัวตรงนี้ หลังจากนั้นก็ยึดฐานไม้นี้กลับครับอย่าลืม test ปุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับจะได้ไม่มีปัญหาก็นิดนึงนะครับเมื่อกี้เนี่ยตอนที่ผมยัดเจ้าตัวปุ่มเนี่ยกลับเข้าไปที่เดิมนะครับแล้วลอง test ดูเนี่ยปรากฏว่าไอ้ปุ่มเบอร์3เนี่ยมันไม่เด้งหลุดขึ้นมาแล้วจริงๆแต่ว่ามันไม่เด้งขึ้นนะครับผมก็ลอง test อยู่นานเลยไม่รู้ว่าเพราะอะไรเพราะว่าตอนที่อยู่ตรงเนี้ยมันก็ปกติทุกปุ่มนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตอนที่ปุ่มมันจมนะครับทำให้ไอตัวฐานเหล็กตรงนี้เนี่ยมันงอนะครับผมเราก็ต้องดัดขึ้นไปนะครับผมดัดให้มันตรงนะครับผมจนกว่ามันจะเข้าที่นะคือแล้วแต่ว่ามันจะงอไปทางไหนนะอย่างผมเนี่ยมันงองุ้มเข้ามาแบบนี้นะครับผมก็ดัดมันเนี่ยกลับขึ้นไปนะครับผมก็ใช้มือเนี่ยแหละดัดนะฮะอ่ะทีนี้เนี่ยเราก็ใส่เทปกลับเข้าไปนะครับผมตอนนี้ก็เมื่อกี้เนี่ยเหมือนจะปกติแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาประกอบกันครับโอเคครับอ่ะประกอบเรียบร้อยเราก็เทปปุ่มอีกทีครับก่อนที่จะประกอบกลับทั้งหมด อ่ะโอเคตอนนี้เด้งได้หมดแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยตอนแรกปุ่มที่3เนี่ยกดปุ่ม0มันไม่ยอมเด้งขึ้นนะครับมันมีอาการฝืดนะครับก็คือเวลาที่เจ้าพลาสติกเนี่ยมันเข้าร่องนะครับผมปรากฏว่ามันโดนร่องเจ้าตัวเนี้ยมันเบียดอยู่นะครับมันก็เลยทำให้ปุ่มเนี่ยมันฝืดก็เลยไม่เด้งขึ้นนะครับอ่ะถ้าดูลึกๆเนี่ยเจ้าตัวนี้มันจะมีพลาสติกอยู่2ชั้นนะครับไว้ประคองไม่ให้ปุ่มเนี่ยมันเบี้ยวนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกตอนแรกก็คือปุ่มมันจมไปนะครับตอนที่จมไปเนี่ยมันเบี้ยวไปแล้วรอบหนึ่งครับก็โอเคทุกอย่างก็ประกอบกลับให้เหมือนเดิมครับโอเคครับเทสปุ่มอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อความมั่นใจก่อนประกอบกลับ เอาสายไฟลอดไปก่อนนะครับ แล้วก็วางฐานลงไปได้เลยครับ ทุกอย่างมันก็จะเข้าไปกรึบพอดีครับเทสปุ่มอีกครั้งนึงครับปึ๊บ โอเคทุกอย่างปกติครับเทสไฟนิดนึงนะครับโอเคครับพัดลมหมุนได้ปกตินะครับแต่เหมือนเบอร์1เบอร์2ยังไม่ค่อยมีแรงสักเท่าไหร่แล้วนะฮะน่าจะเป็น cap run น่าจะเริ่มมีปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาเปลี่ยน cap run ด้วย โอเค ประกอบฐานไม้กลับครับ โอเคครับ ประกอบฐานเข้าไปเรียบร้อย อย่างก็ใช้งานได้ปกติครับ ก็จะเห็นว่าการซ่อมเนี่ยไม่ยากเลยใช่ไหมครับผมหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเจ้าตัวอะไหล่ตัวแป้นกดเนี่ยมันพังจริงนะครับ คุณก็สามารถที่จะไปหาสั่งนะครับผมจากออนไลน์ได้นะครับผมรวมถึงการซ่อมเนี่ยก็ไม่ได้ยากนะครับ ขอแค่คุณเนี่ยต่อให้ถูกขั้วแค่นั้นเอง หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเป็นแบบผมนะครับ ก็สามารถที่จะถอดรื้อมานะครับ แล้วก็ทำการดัดเนี่ยเบื้องต้นได้นะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ